บิ๊กโจ๊กบอกว่าผมไม่ใช่คนอัดและผมไม่ได้ไป แต่ว่าประธานวันนอร์บอกว่าบิ๊กโจ๊กนี่แหละเป็นคนขอพาคุณสุชาติเข้ามา เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องที่จะไปยื่นฟ้องถอดถอนคุณสุชาติจากปปชแล้วเรื่องมันต้องไปผ่านประธานสภาถูกไหมเพื่อประธานสภาไปที่ศาลก็ปรากฏว่าเหมือนกับจะไปขอร้องกัน แต่ประธานสภาก็บอกว่าคือเป็นการนั่งพบกันเนี่ย ในบ้านประธานสภา ซึ่งภาพมันออกมามันไม่ดีไงคนที่ตั้งใจปล่อยภาพออกมาเพื่อเห็นถึงความไม่ดี แต่ประธานสภาเนี่ยคืออย่างที่คุณนิพิษพูดไง ใครอัดคลิป ไม่ใช่สาระ ประเด็นมันคือเขาพูดอะไรกันมากกว่า เพราะคนหนึ่งเป็นประธานสภาต้องดำรงซึ่งความเป็นกลาง คนหนึ่งเป็นประธานปปชตรวจสอบทุจริต ซึ่งประธานสภาคือนักการเมืองด้วย
อ่า
ประธานปปชนั้นก็ยังต้องจะต้องยิ่งเป็นกลาง เขาสองคนควรจะต้องพบกันในที่ที่โล่งโจ้ง ไม่ใช่ที่อโคจร
ที่ละโหฐาน
ละโหฐาน อันนี้ไม่ได้
ที่ส่วนตัว
ที่ส่วนตัวไม่ได้